สวัสดีครับพบกับก๊อฟอีกแล้วนะครับคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับวันนี้นะครับก๊อฟพามาชมบ้านชั้นครึ่งนะครับตอนนี้ก๊อฟอยู่ที่อำเภอภูเรือนะครับจังหวัดเลยนะครับผมวันนี้จะพามาชมบ้านชั้นครึ่งสวยๆสร้างใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณ 90% แล้วนะครับที่ เห็นอยู่นะครับประมาณ 90% แล้วเหลือแค่ไฟนะครับแล้วก็ติดสุขภัณฑ์นะครับแค่นั้นก็เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยด้วยแล้วก็จะมีหลังบ้านด้วยอีกนิดหน่อยครับเก็บสีนิดหน่อยก็เสร็จแล้วครับนี่ประมาณ 90 กว่าเลย 95% แล้วด้วยซ้ำไปนะครับบ้านหลังนี้นะครับมีเนื้อที่นะครับ144 ตารางเมตรนะครับราคาก่อสร้างนะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับหลังนี้นะอยู่ที่ 2.2 ล้านบาทเท่านั้นนะครับได้บ้านหลังใหญ่ๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวก็พาไปชมนะครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างครับบ้านหลังนี้นะครับจะประกอบไปด้วยนะครับ3ห้องนอน4ห้องนอนนะครับปกติบ้านจะมีแค่3ห้องนอนนะแต่หลังนี้ฟาดไป4ห้องนอนเลยครับผมแล้วก็มี2ห้องน้ำนะครับ ครับ เดี๋ยวก็พามาชมนะครับ เราเดินเข้ามานะครับเราจะพบกับครับระเบียงหน้าบ้านนะครับเป็นลักษณะยาวนะครับ ประมาณกว้างประมาณ2เมตรนะครับแต่ว่าเป็นทรงยาวนะครับยาวมากๆนะนั่งอย่างเงี้ย ลูกค้าจะ เอาเป็นโทนสีดำนะครับ มีหินกาบสีดำแล้วก็เป็นกระเบื้องสีดำนะครับตรงนี้นะซึ่งเข้าตัดกับตัวบ้านแบบลงตัวมากๆเลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็กระเบื้องออกเป็นสีเทาเทาดำนะครับเป็นโทนดำนะ ตรงนี้ระเบียงขนาดใหญ่แล้วนะครับมี ที่นั่งสวยๆแบบนี้เลยนะครับระเบียงยาวมาก ระเบียงเป็น10 เมตรเลยนะถึงนี่ครับจากบันไดขึ้นมาบ้านนี้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ถ้ายกจากพื้นขึ้นมาสูงมากๆเลยนะ ดูพี่สูงมาก มัน5ขั้นก็จริงอยู่แต่ความสูงของมันประมาณ1.20 เมตรเลยนะครับบ้านหลังนี้นะ สูงมากๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูในตัวบ้านนะครับบ้านนี้ครับเป็นประตูสไลด์นะครับหน้าบ้านนะเป็นบานกระจกสไลด์นะครับบาน เป็นบานตาย2บานนะครับแล้วก็บานเลื่อนอีก2บานนะครับ เดี๋ยวพาเดินเข้ามาในบ้านนะครับจะพบกับห้องโถงนะครับห้องโถงขนาดก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับผม พอสมควรนะครับลูกค้าจะตั้ง ทีวีน่าจะเป็นบริเวณนี้นะครับแล้วตรงนี้น่าจะเป็นโซฟานะครับซึ่งลงตัวมากๆเลยนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นโซฟานะครับนั่งดูทีวีอะไรแล้วตรงนี้ก็มีพื้นที่สำหรับเดินอะไรวางของวางอะไรได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฉากกั้นบันไดนะครับเพื่อจะให้แบ่งโซนทีวีนะครับไม่ให้มันแบบบังกันนะครับ จะเป็นฉากกั้นบันไดนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมห้องก่อนนะครับห้องนอนนะครับ ห้องนอนแรกนะครับเดินเข้ามาจะเป็นอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับห้องนอนนี้นะครับ ก็ขนาดประมาณ4 คูณ 4 เมตรนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็มีกระจกขนาดใหญ่ชมวิวพี่เอดูนี่สวยมากนะ มองไปจากกระจกเพิ่งเห็นนะเป็นวิวภูเขา ตอนเย็นยิ่งจะสวยกว่านี้นะครับภูเขา เพราะตรงนี้มีภูเขาล้อมรอบนะครับผม ห้องนี้ก็สวยงามประมาณ4 คูณ 4นะติดไฟติดอะไรเรียบร้อยนะครับแต่ว่าติดแค่หลอดไฟนะครับแต่ว่าจะมีปลั๊กไฟเรายังไม่ได้เดินให้ครับบางจุดนะที่ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับ นี่ที่จุดหลักๆก็คือเราเดินไปแล้วแต่ว่าจะมีจุดเพิ่มเติมที่ลูกค้าเพิ่มนะครับแล้วก็เดินออกมาจากห้องแรกนะครับจะพบกับห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็สวยงามนะครับ กระเบื้องสีสันสวยงามลงตัวนะครับออกโทน ขาวเทาดำเช่นเดิมครับขาวเทาดำนะอันนี้ก็เหลือติดสุขภัณฑ์นะครับสุขภัณฑ์พวกนี้เราติดให้ฟรีนะครับมีชักโครกมีอ่างล้างหน้าแล้วก็มี ที่อาบน้ำนะครับเราติดให้ฟรีนะครับไม่ได้คิดเพิ่มนะอยู่ในงบประมาณนะครับผมแล้วก็เดินออกมาจากห้องน้ำก็จะเจอห้องเล็กห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งนะครับฝั่งนี้นะครับ จะเป็นห้องนอนเล็กติดอยู่ทางหลังบ้านนะครับ ก็ขนาดประมาณ4คูณ 2.5 3.5 เมตรนะครับประมาณนี้นะ ไม่ใหญ่มากนะครับก็พอนอนได้นะครับ ห้องนี้ห้องเล็กห้องหนึ่งนะครับอยู่ชั้นล่างนะข้างล่างจะมีทั้งหมด2ห้องนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างบนก่อนนะครับนี่ครับเป็นฉากกั้นตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเหลือเก็บสีนะครับผมเหลือเก็บสี เดินขึ้นมาแล้วก็มีราวบันไดอีกทีหนึ่งฝั่งนี้จะมีราวบันไดสแตนเลสนะครับฝั่งนี้จะติดราวบันไดสแตนเลส เดินขึ้นมาจะพบกับ2ห้องนอนนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องนอนแรกก่อน ห้องนอนแรกจะอยู่ฝั่งทางนี้ครับทางหลังบ้านนะ จะใหญ่กว่าห้องข้างล่างนิดนึงนะครับ ใหญ่กว่าห้องข้างล่างนิดนึงก็เป็นโซนหลังบ้านนะครับปกติฝั่งนี้จะเป็นระเบียงนะ ที่ถ้าหลังอื่นตรงนี้จะเป็นระเบียงแต่ลูกค้าไม่เอาระเบียงนะครับก็เลยจะทำเพิ่มขนาดเป็นห้องอีกห้องหนึ่งขึ้นมานะครับ ห้องกว้างอีกห้องหนึ่งขึ้นมานะครับได้ห้องเพิ่มห้องหนึ่งอันนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับ แล้วก็ ห้องสุดท้ายนะครับห้องที่4นะห้องนอนที่4จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับห้องนี้เป็นห้องนอนหลักห้องนอนใหญ่สุดนะครับ ห้องนี้จะมีระเบียงหน้าบ้านนะครับตรงนี้นะ เป็นประตูเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับนี่ครับประตูสามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลย นี่ครับ ระเบียงกว้างนะครับห้องนี้นะ ห้องนี้ระเบียงค่อนข้างกว้างแล้วก็ชมวิวนะครับ ตอนเย็นนะครับแล้วก็เอาโต๊ะมานั่งแล้วก็ดูวิวสวยๆอย่างเงี้ยครับ โคตรดีเลยครับ <laughs> ตอนเย็น ระเบียงกว้างด้วยสามารถทำกิจกรรมได้หลายอย่างนะตรงนี้เราจะติดราวสแตนเลสนะครับเดี๋ยวรอช่างสแตนเลสมาติดนะครับไม่ได้เปิดโล่งไว้อย่างนี้นะอันตรายนะครับถ้าแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวพาชมห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนนะครับ ห้องน้ำก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับแบ่ง section แบบลงตัวมากนะครับอันนี้เป็นแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับตรงนี้อาบน้ำอาบน้ำก็จะมีอาจจะติดกระจกตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้มันไปโดนชักโครกโดนอะไรนะครับ เลนอาบน้ำอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีชักโครกแล้วก็มีอ่างล้างหน้ากระจกนะครับ ที่เราแถมให้นะโอ้ห้องน้ำโอเคเลยห้องน้ำนี้กว้างพอดีนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมหลังบ้านต่อนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ลงไปด้านล่างครับจะเป็นโซนหลังบ้านนะครับเป็นครัวนะครับ ลูกค้าทำเป็น2ครัวใช่ไหมพี่หรือว่าครัวเดียว เป็นครัวเดียวอ๋อแล้วตรงนี้ก็ทำเป็นห้องใหญ่ห้องหนึ่งเลยครับ นี่โอ้คุ้มนะปกติตรงโซนนี้ครับที่หลังอื่นจะเป็นลานจอดรถนะครับเป็นโซนที่เอาไว้จอดรถแล้วก็เป็นแบ่งเป็นห้องครัวครึ่งหนึ่งที่จอดรถครึ่งหนึ่งนะครับแต่บ้านหลังนี้ก็คือเขาตีเป็นห้องสามารถทำเป็นออฟฟิศทำงานได้นะครับหรือว่าทำ อย่างอื่นได้ประโยชน์ได้เยอะมากนะครับห้องนี้นะสามารถทำเป็นออฟฟิศสามารถขายของได้นะครับถ้ามีใครมีที่ติดถนนนะครับทำเป็นที่ขายของได้นะครับตรงนี้นะเก็บของเก็บอะไรได้ครับ อาจจะทำเป็นห้องนอนก็ได้ห้องนอนถือว่าโคตรใหญ่เลยนะครับถ้าทำเป็นอีกห้องนอนหนึ่งถือใหญ่มากนะครับติดประตูติดอะไรเป็นห้องนอนดีๆห้องหนึ่งเลยนะครับ อันนี้สำหรับโถงข้างนอกนะครับส่วนห้องครัวนะครับทำไมลูกค้าไม่เอาตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับเพราะว่าลูกค้านะครับได้ต่อเติมครัวหลังบ้านนะครับ อันนี้เพิ่มอีก ส่วนหนึ่งนะครับจะเป็นครัวหลังบ้านบริเวณนี้นะครับซึ่งก็เหมาะนะครับ ผมก็ชอบแบบนี้นะครับใช้ครัวอยู่หลังบ้านนะครับเพราะว่าการที่เราทำครัวในบ้านมันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ครับ มันมีกลิ่นมีอะไรรบกวนเวลาเรานอนเวลาเราใช้ชีวิตนะครับแต่ว่าถ้าเอาไว้หลังบ้านนี้ก็อาจจะเปิด เป็นระแนงให้แบบควันให้อะไรออกได้สบายๆนะครับก็ถือว่ากว้างนะครับหลังบ้านตีออกมานี่ประมาณ 4-5 เมตรเลยนะครับ ทำครัวใหญ่ได้ครัวหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็จะก่อนะครับเราก็จะก่อรอบนะครับแล้วก็จะทำหลังคานะครับเป็นเมนทิชีตนะครับแล้วก็ติดฉนวนกันความร้อนนะครับ บ้านก็ใกล้แล้วเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าเสร็จอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งวันนี้ผมพาดูเบื้องต้นเฉยๆนะครับว่า เป็นลักษณะแบบไหนเป็นมีห้องอะไรบ้างแล้วก็การวางห้องการวางอะไรประมาณไหนนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงครับวันนี้นะครับ พาชมเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าพามาชมอีกนะครับตอนใกล้ตอนจะเสร็จแล้วนะครับก็มาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งตอนเสร็จตอนวางเฟอร์นิเจอร์สวยๆทำความสะอาดแล้วเก็บสีเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวถ้าวันนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ขอฝาก เพจของเราไว้หน่อยนะครับเพจคนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับ YouTube คนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับแล้วก็ TikTok คนสร้างบ้านอุดรธานีนะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจสร้างบ้านนะครับหรือว่าติดต่อสอบถามเรื่องบ้านนะครับทักเข้ามาหาเราได้นะครับที่เพจเลยนะครับมีคนรอตอบอยู่นะครับแล้วก็หรือว่าถ้าไม่สะดวกพิมพ์นะครับลูกค้าสามารถโทรได้นะครับหาเฮียเฟิร์สโดยตรงนะครับที่เบอร์นะครับ094นะครับ542 5598นะครับถ้ายังไงวันนี้ผมไปแล้วนะครับกับสวัสดีนะครับ